ข้อเท็จจริงในคดีนี้รับฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่งกู้ยืมเงินไปจากโจทก์เพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท และลงลายมือชื่อในหนังสือสัญญากู้ยืมเงินที่ยังไม่ได้มีการกรอกข้อความและจำนวนเงินไว้ แล้วโจทก์ผู้ให้กู้มีการนำหนังสือสัญญากู้ยืมเงินไปกรอกจำนวนเงินกู้เป็น สองแสน บาท ในภายหลังเกินกว่าจำนวนเงินกู้ที่แท้จริง โดยจำเลยที่หนึ่งไม่ได้ให้ความยินยอมด้วยสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวจึงเป็นเอกสารปลอม ถือได้ว่าโจทก์ไม่ได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือโจทก์จึงไม่อาจฟ้องร้องให้บังคับคดีได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยห้าสิบสาม วรรคหนึ่ง ดังนั้นจำเลยจะให้การรับว่าได้กู้เงินและรับเงินกู้ไปเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท จำเลยที่หนึ่งก็ไม่ต้องรับผิดชำระเงินจำนวนดังกล่าวให้แก่โจทก์เลย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าสามเก้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ